ณช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เด็กๆของเราซึ่งเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง แน่นอนว่าต้องอาศัยปัจจัยรอบด้านที่จะหลอมรวม ให้พวกเขาได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ มหกรรมกีฬาสีสวนรัฐวิทยาเกม ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาทั้งในด้าน MQ คุณธรรมจริยธรรม PQ ด้านสุขภาพ EQ ด้านอารมณ์ หรือแม้แต่กระทั่ง SQ ทักษะต่างๆในการเข้าสังคม ตามสโลแกน สปิริต สุข สนุก สามัคคี และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่าน พบกับการแข่งขันการนำเสนอภายใต้คอนเซ็ปต์ 4Q 4 Question ได้ณบัดนี้
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่ เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้
ครับ ผมบังกัดพ่อบ้านฝั่งธน มากับน้องชายผม หลังพระนคร
อย่าละเมอดิเพื่อนนี่ส่วนรัฐ
เอ้ย อินนะดิ เมื่อวานไปดูวัยหนุ่มมาเพื่อน แต่เราก็ทำงานอย่างนี้ทุกวันเลย มันก็เหนื่อย enjoy หน่อยดิ แบบว่า แต่ว่าเมื่อไหร่เราจะรวยเนี่ยทำงานอย่างนี้ทุกวันเลยก่อสร้าง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่เพื่อนถ้านายมีเงินนายจะเอาไปทำอะไรวะ
ก็คงเอาไปขอสาวแหละเพื่อน
ฮิวอย่างเงี้ยคิมมีโนโตะเลยดิ
อ้าวแล้วถ้าบาร์รวยบาร์เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ถ้ามีเงินนะค่อยคิดแล้วกัน
เออ
Come on. Yeah. Break down, come on.
เฮ้ยบาร์ใครมาวะหน้าอย่างหล่อเลยไอ้ตีเนี่ย
มันถือกล่องอะไรด้วยน่ะ
สวัสดีครับ ผมไม่ใช่กงยูแต่เป็นกงเต็ก แฮ่
เฮ้ย
เราเลยครับ ผมกงบีได้ยินมาว่าพวกคุณอยากรวยเหรอครับ
เฮ้ยบาร์เพื่อนมันไม่รู้ได้ไงว่าเราอยากรวยเนี่ยไอ้หล่อเนี่ยใช่ครับสุดหล่อพวกผมโคตรอยากรวยเลย
งั้นดีเลยครับ ผมมีเกมมาให้พวกคุณเล่น ถ้าพวกคุณชนะจะได้เงิน1 ล้าน
บาท
กีบ
แฮ่
แฮ่ ติดตลกนะครับเนี่ย เกมนี้มีกติกาอยู่ว่าต้องเล่นเป็นคู่และต้องมัดเท้า คุณสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่อย่าขยับให้คุณหุ่น secret ของผมจับได้ ถ้าคุณถูกจับได้ คุณจะตาย แต่ถ้าคุณรอดไปถึงเส้นชัย คุณจะได้รับเงินคนละ1 ล้านบาท
แล้วพวกผมเนี่ยไปชวนลูกน้องพวกผมในไซต์งาน100 ล้านพวกผมได้ไหม
ได้สิครับ
เดี๋ยวไปชวนให้เพื่อน
ไปชวนลูกน้องก่อนไอ้บ้ารถเข็น100 ล้านเรา
โอ้ยลืมเลย
เดี๋ยวเจ๊งนะ
ครับ ทุกคนพร้อมจะเล่นกันหรือยังครับ
พร้อมครับสุดหล่ออยู่ไหนแล้ว ไอ้บ้าหุ่นตีนี่ใครเนี่ย
นี่มันตัวอะไรวะเพื่อน
หน้าโคตรตีเลยเจ๊ก
แล้วมันแต่งชุดอะไรเนี่ย
ไม่รู้รอดูไปก่อนว่าเป็นหุ่น เฮ้ยบามันถอดแล้วอะไรอ่ะ
มันจะทำอะไรกันแน่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โกโกวะ คือตัวอะไร
โคตรเฟี้ยวสมอตตอด
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมได้ครับ
เอาแล้วบาค่อยๆค่อยๆเพื่อน
หันกลับหันกลับ
บาค่อยๆเพื่อนบาค่อยๆ
น้องๆตั้งสติเขาไว้
กลับกลับ
นิ่งไว้บาใจเย็นหน่อยรุ่นใหญ่
นิ่งไว้
บาอีกนิดเดียวเองเพื่อนเงินล้านจะเป็นของเราแล้ว
เหลือแค่เราแล้ว
บาสามัคคีกันหน่อยดิบาสามัคคีกันหน่อย
ขึ้นรีบขึ้นเพื่อนรีบขึ้น
จะชนะแล้วนิดเดียว เฮ้ยบาชนะแล้ว เฮ้ย ชนะแล้ว
ยินดีด้วยครับพวกคุณได้รับเงิน1 ล้านบาท
เฮ้ยบาไปชนะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเงินล้านเฮ้ย
ชนะแล้วเพื่อน เฮ้ย
ได้เงินล้าน เฮ้ยได้เงินล้านมาทำไมอ่ะ มาเอาแชมป์
เอาแชมป์ ความสามัคคี
เฮ้ยคืนเขามา
คืนเขาดิ ไม่ได้มาไปกูดิ กูไม่เต้น
ฮัลโหล ฮัลโหล ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ของสีส้มด้วยได้ไหมคะ บอกเลยนะคะว่าสีเรายังไม่จบที่นี้ เดี๋ยวรอนิซี่เขตของเราก่อนยังไม่เดินมา มาเร็วนิสลีน
โอ้โห มาช้านิดนึง
<laughs> รับหลายหน้าที่เพราะเราสามัคคีกันคนมีอยู่แค่นี้
พร้อมไหมคะ สีส้ม
พร้อมค่ะ
เราคือใคร เราคือใคร
Ranger Ranger
มาทำไม มาทำไม เราคือใคร เราคือใคร มาทำไม มาทำไม เฮ้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนของพวกเราชาวเรนเจอร์นะคะ ดินแดนที่เต็มไปด้วยความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียว แต่ทุกคนเริ่มจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมพวกเราต้องชื่อว่าชาวเรนเจอร์ เพราะพวกเรานั้นมาจากคำรากศัพท์ค่ะ ที่แปลว่า orange แต่เราเติม R เข้าไปจึงได้ความหมายว่า Ranger แปลว่าผู้ที่อยู่สีส้มค่ะ ดังคำที่ว่า Unity is the strength when there is teamwork and collaboration wonderful thing can be achieved ค่ะ แปลว่าความสามัคคีคือความแข็งแกร่ง เมื่อมีการทำงานเป็นทีมและร่วมมือกัน สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น ความสามัคคีอยู่ที่ไหนชัยชนะจะอยู่ที่นั่นค่ะ แล้วทำไมป้ายซุ้มของเราเนี่ยถึงจะต้องมีต้นไม้คะพี่นานา
ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรับหน้าที่อธิบาย ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรับหน้าที่อธิบายต้นไม้ต้นนี้นะคะ เหตุผลที่สี่หนูเลือกที่จะวาดต้นไม้ต้นนี้ในธีมความสามัคคีนะคะ ก็คือต้นไม้ต้นนี้นะคะ จะสื่อถึงรากที่มั่นคง ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราต้องมีพื้นฐานที่ดีก่อน ถ้าเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นไม้เป็นตัวแทนของการเจริญเติบโต ถ้าเรามีฐานที่มั่นคง มีความสามัคคีที่ดี เราก็สามารถดำเนินชีวิต แล้วเราก็จะมีทางเดินที่สวยงามได้ค่ะ แล้วองค์ประกอบอื่นๆของป้ายเราล่ะคะนินิสลีทางป้ายเวทีด้วย แล้วก็ป้ายซุ้มตรงนี้ด้วย ยังมีองค์ประกอบอีกมากมายเลยที่เราตั้งใจนะคะ ที่จะสื่อถึงความสามัคคีของเราค่ะ
ค่ะ เพราะว่าชาวสีส้มของเราเนี่ยนะคะ สื่อถึงความสามัคคีที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราเนี่ยนะคะก็จะจับมือกันไว้มั่นไปด้วยกันสำเร็จด้วยกัน ดังนกที่อพยพเป็นฝูง และทุกคนที่ร่วมมือกัน ด้วยแต่ละคนจะมีความชอบและความสามารถที่ไม่เหมือนกัน และแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกีฬาแล้วก็ด้านภาษา แต่ความสามารถของเราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ เหมือนเชือกฟางและเฟืองที่เป็นเส้นเดียวกันจากที่เห็นได้ทางป้ายซุ้มทั้งสองนะคะ ถ้าหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป คนใดคนหนึ่งขาดหายไป มันอาจจะไม่สำเร็จ แล้วก็ไม่เป็นดั่งหวังตามที่ต้องการ ดังนั้นดินแดนของพวกเราความสามัคคีจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่ทุกท่านจะสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าภาษาอาหรับนี้แปลว่าอะไร และมีความเกี่ยวข้องยังไงกับความสามัคคีนี้นานาช่วยอธิบายให้เราฟังได้ไหมคะ
ได้แน่นอนเลยค่ะ ภาษาอาหรับอันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของอายะอาลาอิมรอนอายะที่103นะคะ อ่านว่าวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิจามีอันวาลาตะฟารอกู แปลว่านะคะพวกเจ้าจงยึดถือเชือกของอัลลอฮ์ และจงอย่าแตกแยกกันเชือกของอัลลอฮ์ในที่นี้นะคะ หมายถึงศาสนาของเรา คือสีหนูนะคะ ตีความคำว่าสามัคคีไม่ได้อยู่แค่ในกีฬา อย่างในละครมโหนะคะ ที่จะทิ้งท้ายว่าขอให้เรานำศาสนาของเรามาอยู่ในทุกช่วงเวลาทุกช่วงชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นแล้วหนูเลยเอาอายานี้นะคะ มายกกับความสามัคคีว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความสามัคคีไม่ได้อยู่แค่ในกีฬา แต่ยังอยู่รอบตัวเราเลย หมายถึงศาสนาของเราด้วย เมื่อใดที่เรามีความขัดแย้งกันนะคะ ในหนังสือตัฟซีรม.6 จะมีบทเรียนหนึ่งที่ได้บอกไว้ว่า หากพวกเจ้าขัดแย้งกันในเรื่องใดให้นำสิ่งนั้นนะคะ กลับไปหาอัลลอฮ์และกลับไปหาสุนนะของท่านนบีนะคะ แน่นอนว่าความขัดแย้งอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้คุยกันหรือว่าตกลงกันไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากให้ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆคุยกันหากหาทางออกไม่ได้นะคะ ก็ลองคุยกันด้วยดี หรือว่าจะนำสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเราในอัลกุรอานหรือว่าที่ท่านนบีสอนเราในหะดีษเนี่ยไปปรับใช้ก็ได้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วเราก็เป็นอุมมะห์เราเป็นประชาชาติเดียวกัน เราคือกลุ่มเดียวกัน ถ้าเรานำศาสนามาอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิต หรือว่าในทุกๆช่วงเวลาที่เราเกิดปัญหาในการตัดสินใจเนี่ย หนูเชื่อว่าเราจะต้องเจอทางออกที่ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ แต่ยังไม่จบ เรามีโชว์ปิดท้าย <laughs> เพราะว่าเราจะมาพูดอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ เราต้องมาแสดงความสามัคคีของเราให้ดูหน่อยต้องโชว์สักหน่อย ขอเชิญตัวแทนจากสีส้มมาได้เลยค่ะ มาเลยลูกให้เขารู้หน่อยว่าสีเราอ่ะเตรียมตัวมา
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์สีเรามีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ใช่บอกเลย ซาวเตรียมตัวได้เลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปิด บอกเลย เข้าแถวเลยลูก เข้าแถวเป็นแนวนอนได้เลย ใกล้จะจบละ แนวนี้ก็ได้โอเค ซาวเตรียมตัวเปิดได้เลยนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ค่ะ ยังไงก็หนูขอเป็นตัวแทนจากสีส้มนะคะฝากคณะกรรมการเอ็นดูสีของหนูด้วยนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคณะครูทุกท่านนะคะเอ็นดูสีของหนูด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ